ยิ่งคนไหนเป็นลูกสาวนะ ยิ่งคนไหนมีลูกสาวนะ ก็ต้องมี อะไรนะปะก็เลือดทอยเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ลายน้ำไหลนะคะ อันนี้เป็นสีแบบสีม่วงๆ แล้วก็สี ค่ะ ตอนนี้คือทางบ้านแพทนะคะ เขากำลัง ทำถนนกันนะคะ ถนนเข้าไปที่วัดแล้วก็บ้านแพทค่ะ ชาวบ้านก็ช่วยกันเองนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงฤดูฝนก็จะไม่ลำบากแล้วค่ะ แพทมาเที่ยวหาน้านะคะ น้ากำลังทอเสื้อ อันนี้ ทอแบบยกดอกนะคะ นี่ลวดลาย เดินมาแล้วบะโอเคเหรอ
อืม ลงงานดิตัวแล้วลูกเนี่ย
ถ้าลายแบบนี้นี่แพททอไม่เป็นแล้วนะคะ ยากเนี่ยค่ะ จะเป็นลายแบบนี้นะ นี่ค่ะ เป็นลายแบบนี้ แล้วก็แบบ อันนี้ก็แบบ เยอะมาก แล้วก็ถ้าอุตาอุกิดามะ
โอเค
อันนี้คือน้าบอกว่าผิดนะคะ ต้องแกะ แกะแล้วทำใหม่ กว่าเสื้อ อันนี้คือทำเสื้อนะคะ กว่าจะได้แต่ละตัวคือตัวเอเปนี่แล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะลวดลาย
นี่เหรอ สามวันแล้วค่ะ
อันนี้สามวันแล้วนะคะ ลวดลายก็จะออกมาเป็นนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานฝีมือแล้วก็ยากพอสมควรนะคะ ถ้าผิดไม่สวยก็แกะใหม่ นี่คิวดะ
คิดด้วยชอบเราจวด
ฮะ
เราจวด
เออ สวัสดีค่ะ โอมูชเปอร์มุกับพาติเก้ากันเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกับแพทสาวดอยอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แพทอยู่ที่บ้านนาค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ แพทจะมาเรียนรู้การทำลายผ้าถุงนะคะ นี่ที่เราเห็นแบบนี้นะ นี่เป็นลายผ้าถุงแบบนี้นะคะ เนี่ยคือแพทจะมาเรียนรู้การทำลายผ้าถุง แล้วก็เป็นลายน้ำใช่ไหมหมู ลาย
น้ำไหล
ลายน้ำไหลนะคะ ว่าเขาทำยังไง อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ อย่างแรกที่เขาทำเลยปะก็เล่นนิคีเนี่ยหมอ คือถ้าเราพูดภาษากะเหรี่ยงนะปะก็เล่นนิคีมานิคีเนาะ นี่ค่ะ ขั้นตอนการแรกนะคือต้องมานั่งทำแบ่ง แบ่งแยกนะคะ อันละ เดี๋ยวสักค่ะ
หนึ่งคู่
หนึ่งคู่เป็นคู่เป็นคู่นะคะยากเหมือนกันนะคะกว่าจะออกมาเป็นได้แบบแต่ละอันคือตอนนี้ตาโตแล้วค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ ค่ะที่เราที่มูกาทำไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ลายน้ำไหลนะคะอันนี้เป็นสีแบบสีม่วงๆแล้วก็สีขาว
อืมอืม
นี่ค่ะมีสีแดง แล้วก็อันนี้มีแบบสีส้มนิดๆสีอิฐนะสวยมากเอาไว้ทอผ้าถุงนะคะที่แบบเราเห็นผู้หญิงกะเหรี่ยงนะเขาใส่กันคือลายแบบนี้นะคะเขาก็จะมาทำแบบนี้ก่อนทีละเส้นทีละคู่ทีละคู่นะคะแล้วก็ค่อยมาทอเวลาทอเราก็เนี่ยค่ะมันจะออกมาเป็น เขาทำนี่นะ นี่เห็นไหมคะ กว่าเราจะทอเนี่ยเราต้องมาประกอบอะไร
ลงภาพ
ยื่นยื่นได้อีกนะคะเนี่ยยื่นได้กว่าแล้วก็ค่อยเอามาทอ วันนี้วันนี้แพทก็จะมาเรียนรู้แล้วก็เพื่อมาเรียนรู้การทำอันนี้นะคะแล้วก็เผื่อว่าพี่ๆคนไหนที่แบบเออสนใจแล้วว่าอยากกลับไปทำเองนะคะก็สามารถเอาไปทำตามได้นะคะหรือในการแก้ดิซอปะกยอเนาะตำบล มาซาเลประมาณนี้ขีนะเนาะกว่าเซเนาะเซเกมาดเวเซเนาะแต่นี่ไงพวกมุกาสเตว่าทุกขั้นตอนเอาเหมือนกันเนาะ ทำให้ทุกขั้นตอนนะคะสอนทุกขั้นตอนนะแล้วก็อย่างเราอ่ะจะได้เรียนรู้ไว้เพราะว่า เหมือนเด็กสมัยเนี้ยเหมือนแพทอะไม่ไม่แบบเนี้ยเราทำไม่เป็นเลยเราทำไม่เป็นเลยเรารู้แต่ว่าเออทอเป็นแต่ว่าเรามานั่งทำลายย้อมอะไรพวกเนี้ยทำไม่เป็นค่ะต้องเรียนรู้เอานะคะ คือขั้นตอนแรกนะคะอันนี้ทุกอ่ามุกามาเปิดบุเลยทั้งหมด
สี่เส้น
คือมี
สี่เส้นประกบกันสองเป็นสองคู่
เนี่ยสี่เส้นอย่างละสองคู่นะคะ จับ จับมาด้านทั้งสองด้านเลยนะคะอันนี้สองคู่นี่ใครเปิดโบเลยหรือโบ
ดู
อันนี้สี่เส้นนะคะแล้วก็ด้านนี้อีกสี่เส้น
ตะขี้แล้วก็เทีย
สี่เส้นแล้วก็มาแยก ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลานานมาก
ต้องใจเย็นด้วย
ถ้าถ้าสมมติว่าฮือหนูทืดใครพีเซนให้ผัดแล้วพีเซเคคอดิน
ถ้าไม่หมด
อืม
จบที่ไหนที่นั่น
แล้วก็เริ่มใหม่
เริ่มชิดตัวใหม่
อันนี้นี่คือเหมือนได้แล้วอันหนึ่งใช่ไหมมึงอะ
ได้แล้วนะ
อ๋ออันนี้คืออันที่เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นคู่แบบนี้นะทุกคน เป็นคู่ ยากเหมือนกันนะเดี๋ยวแพทจะลองทำดูนะ ต้องให้น้าสอน แล้วก็แพทเคยทำเสื้อลายยกดอกค่ะน้าก็สอนเหมือนกันนะน้าน้ามะลิสอนเหมือนกันนะเพราะว่าน้าเป็นคนที่มีฝีมือในการทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ย พวกแบบลวดลายเนี่ยเขาดูแล้วเขาแกะได้นะแต่เรานี่ไม่ได้ละ นี่ค่ะทำทีละสามคู่นะคะ แล้วก็ทำเริ่มจากอันแรกนะตรงนี้สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแล้วก็กลับไปเจ็ดถ้านี้ด้านนี้เสร็จก็กลับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าตรงนี้หมดอ่ะก็คือหมดที่ไหนก็อยู่ที่นั่นเลย เริ่มต้นใหม่ก็คือจากฝั่งด้านซ้ายเลยค่ะ เริ่มต้นจากไฟ ฝั่งด้านซ้ายได้เลย นี้ นี่สาม เราจะทำทีละสามนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำทีละสามเนี่ย เราต้องเอาจากข้างข้างในขึ้นมาก่อน จากข้างในขึ้นมาก่อน อันนี้คือข้างในนะสามอันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แยกสามอันแบบนี้ แล้วก็แพทจะดึงอันข้างล่างขึ้นมาก่อน สองคู่นะคะ สองคู่ อันนี้หนึ่งคู่ สองคู่ก็เป็นสี่เส้นนะ มันจะเป็นสี่เส้นอันนี้ เนี่ย อันแรกแล้วก็เก็บไว้ด้านซ้ายเลย ขอบด้านซ้ายนะคะ ขอบด้านซ้ายตรงนี้ อันนี้จะเป็นเส้นที่สองที่เราดึงขึ้นมานะคะ เราก็เก็บไว้เป็น อ่า นับจากด้านซ้ายนะคะ เรียง คือเราอะพยายามต้องหนีบอันนี้ไว้นะคะ หนีบไม้นี้ไว้ เพราะว่าไม่งั้นอะ มันจะหลุด ถ้าหลุดนี่คือเริ่มใหม่หมด โอ้ยขโบกะ ทำให้สองอันนี่เหมือนคอจะหักแล้วเนี่ย
ส่งมาใหม่ก่อน
ต้องพักกันก่อนนะคะ เพราะว่า นั่ง นั่งเหมือนนั่งทำเหมือนคอจะหัก <laughs> นั่งก้มปวดคอมากเลย แล้วไม่พอเท้าชาหมดเลยนะ เพราะว่าเราต้องหนีบไม้นั้นไว้ด้วยอ่ะ ไม่ไหว พักก่อน โอ้ยเจ็บขา ขาชา ขาชาไปหมดเลย ยังไม่เสร็จนะ เราทำแบบหลายชั่วโมงมากทุกคน กว่าจะได้นะ เออ ขาชา เดี๋ยวเราพักกินข้าวกันก่อนนะคะ ไปต้มมาม่ากินก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทำต่อ อันนี้กำลังต้มมาม่านะ กินมาม่า วันนี้ อืม หมูกำลังกินดู นี่คือหลังจากที่เราทำเปียเสร็จนะคะ ก็จะมามัดแบบนี้เลย เป็นช่อ เส้นซาเบียเนี่ย
อืม
นี่มัดรวมกันก่อนอันนี้อันนี้ที่เรามัดเมื่อกี้นะคะเราแบ่งแบ่งเรียบร้อยละขั้นตอนต่อไปก็คืออันนี้นะคะเราทำการแยกเป็นชิ้นนะคะเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะคือไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ <laughs> มัดลายนะคะนี่ต้องมัดให้แน่นเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรามาดูกันตอนที่คุณน้ามัดเสร็จนะคะระหว่างที่รอคุณน้ากำลังทำลายนะคะเดี๋ยวเรามาปักผ้ากันตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะก็คือเป็นลายโบราณเหมือนกันแหละแต่เป็นสามเหลี่ยมแต่ว่าเราทำรูปแบบที่ว่ามันไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมที่เรียงกันนะคะก็จะเป็นลายแบบนี้นี่เดี๋ยวเราจะทำให้มันเต็มนะคะคือเวลาเราปักผ้ากะเหรี่ยงนะคะเราจะไม่มัดก้นนะคะไม่มัดก้นนะเราก็จะดึงค่อยๆดึงไปให้สุดก็กลับมานี่เป็นอย่างนี้นะคะกลับมาที่เดิมนี่ค่ะอันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งเมตรแล้วก็เราก็จะย้ายไปตรงนี้นี่ถ้าเราย้ายอ่ะเรามัดด้านนี้นะคะเอาลงไปเลยโอ้แล้วก็มัดด้านนี้ ถ้าเวลามัดตรง ด้านหลังนะคะ ก็มัดปกติค่ะ ที่เวลาเราเย็บผ้าเสร็จแล้วเรามัดนะ มันจะได้แน่นๆ เรียบร้อย อันนี้เราใช้เชือกอ่าสองเส้นนะคะ สองเส้น อันนี้คือยังไม่เต็มนะ จะทำให้เต็มเต็มเหมือนอันนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสื้อนะ วิธีเข้าปักผ้านะ แล้วก็ หนึ่งตัวนี่คือใช้เวลา มกันมากสุดในในเวลาในปักผ้าใช้กี่วัน ถึงเดือนไหม ถ้าแบบ
แต่เวลาว่าง
ถ้าแบบ เอ่อ ถ้าแบบลายแบบเนี้ย ก็คือส่วนมากเสื้อหนึ่งตัวนะ เขาก็ใช้เวลานานมากประมาณสัก
สองอาทิตย์
สองถึงสามอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเขาจะใช้ตอนเวลาเขาว่างนะคะ เหมือนวันเนี้ยเออคือทำงานจากกันทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็มานั่งปักผ้าเอยทอผ้าเอยอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยใช้เวลาเต็มวันนะ นอกจากว่าคนที่แบบเออทำไม่ได้ทำไร่ทำนาค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ก็จะนั่งทอผ้าทั้งวัน แล้วก็ปักผ้าทั้งวันนะ จะบอกว่านั่งปักนั่งปักผ้า ปวดทั้งหลัง ทั้งคอนะ นั่งก้มไป นั่งก้ม เวลาทอผ้าก็จะปวดเอวนะคะ มันต้องใช้เวลานะ เนี่ยอันเนี้ยเป็นงานแฮนด์เมดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่เออเป็นเสื้อผ้าเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยงขาวนะคะปากยอนะ ที่เราแต่งกายกันทุกวันแบบนี้นะ เนี่ยส่วนมาก แต่พอเราไปอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ใส่นานๆทีน่าจะ สักวันศุกร์ค่ะ เราก็จะได้ใส่ชุดประจำเผ่าของเรานะคะ แต่ว่า ถ้าเรากลับมาเนี่ย เราก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ ก็ทอผ้าทำนุ่นแบบปักผ้าเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมเราก็ไม่ลืมนะคะ นี่ก็เป็นการปักผ้าแบบลายโบราณ หรือว่าคือลายเสื้อกะเหรี่ยงเนี่ยมีหลากหลายแบบมากเลยนะ มีทั้งลายโบราณเขาเรียกว่าโซฮอกกุอย่างเงี้ย โซฮอกกุก็จะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นดอกมะเขือบ้างอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถ ออกแบบเองได้หมดเลยนะคะ เวลาเขาทอยกดอกที่แบบที่เมื่อเช้าแพทถ่ายให้ดูอะคือสามารถเราสามารถออกลายเองได้เหมือนกัน อันนี้เราก็สามารถออกแบบเองได้เหมือนกันนะคะ เหมือนเหมือนอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดกะเหรี่ยงนะคะ เป็นชุดกะเหรี่ยงที่คุณน้าทำไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายยกดอกนี่ค่ะ ลายยกดอกสีแบบหืม แพทอะทำแบบนี้ไม่เป็นแล้วนะ คือเคยทำอยู่ครั้งเดียวสองครั้งทำทอให้แม่นะ เป็นสองผืนเสื้อกะเหรี่ยงเนี่ย แพทตอนนั้นแพททำลายเล็กเล็กเก้อย่างเงี้ย ก็ให้แม่ใส่ตอนนี้คือเก่าไปหมดแล้วแหละเนี่ยค่ะ ทำยาก เพราะว่ามันจะมี เวลาให้เราขึ้นลายค่ะ มันยากมาก มันสับสนไปหมดเลยนะ ถ้าทำถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็แบบ ถ้าเราจำไม่ได้นะ มันก็จะผิดแล้วก็มันจะไม่ออกมาเป็นดอกเนี่ย ยาก อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ เดรสยาว สวยมาก เดรสยาว อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงหน้าอก มีลายอยู่สองท่อน แล้วก็มีผ้าถุง อันนี้ก็ผ้าถุงทอมือนะคะเนี่ย ผ้าถุงทอมือนี้ราคาก็จะแพงหน่อยนะคะ เหมือนค่ะแบบก็ลายนะละถ้าเป็นลายเนี่ย
มันได้เงินแล้วเนี่ย
ไอ้ท่านที่เนี่ยมามาเลยอะ
ไม่ไม่จะ ประกอบเลยจะเนี่ย
อันนี้อันนี้คุณน้าก็ทำลายเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลายตรงเนี้ย คุณน้าก็ทำทำเองนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าลายอะไรนะ น่าจะเขาก็น่าจะแบบ เรียกกันเองแหละอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ที่คุณน้ากำลังจะทำเนี่ยคือลายลายหยดน้ำนะคะ สวยเนี่ยเล็กๆสวย อันนี้ก็หายากนะ คนสมัยนี้เขาก็เริ่มทำไม่เป็นถ้าไม่มาเรียนรู้นะ ก็จะมีแต่คน แบบ ยังไง จะบอกว่าคนสมัยก่อนก็นานไป
มีอายุหน่อย
คนมีอายุหน่อยเขาทำเป็นนะ ถ้าเราไม่มาเรียนรู้อะ วันหลังมันก็จะสูญหายไปนะ ถ้าเรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะ อย่างน้อยก็ยัง เอ่อ ยังเป็นเอกลักษณ์ของเราอะยังไงเราก็ต้องใช้ทุกวันอะค่ะในลูกหลานเรามียังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ยิ่งเรา ยิ่งคนไหนเป็นลูกสาวนะ ยิ่งคนไหนมีลูกสาวนะ ก็ต้องมี อะไรนะปะก็เลยทอเลยเนาะ ต้องมีเสื้อผ้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีเสื้อผ้าถุง มีเสื้อแบบนี้ไว้นะ เวลาลูกมา เวลาลูกสาวแต่งงานเนี่ยก็ต้องใช้นะ เพราะว่าต้องทอเสื้อให้เจ้าบ่าวด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ฝ่ายเจ้าสาวเป็นคนทำนะคะ เสื้อเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนี่ย ไหนจะเป็นอะไรนะ กระเป๋าอีกเนี่ยค่ะ อันนี้คุณน้านี่ไม่มีลูกชาย คุณน้าไม่มีลูกสาวนะ มีลูกชายแต่ว่าก็ทำไว้ ทำไว้ใส่เอง ทำไว้ขายเองเพื่อเป็นรายได้ของตัวเองนะคะ ต้องช่วยกัน ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ถ้าทำคนเดียวจะไม่เสร็จ เมื่อถ้าใช้เวลาจริงๆกี่ชั่วโมง
หืม
ใช้เวลาทำ ถ้าทำเสร็จอ่ะ
กี่ชั่วโมงอ่ะ ก็เคยจับเวลาจ้ะ
ประมาณสองสามชั่วโมง
ไม่ถึงหรอกมั้ง
ไม่ถึงสองชั่วโมง
อืม
ถ้าใช้ถ้าแบบทำจริงๆก็สามชั่วโมงอันนี้ก็ทำจริงๆนะ ตอนนี้ง่วงแล้วเนี่ย <laughs> ง่วงนอนแล้วเนี่ย ต้องทำแบบให้แน่นๆเลยวิธีมัด อันนี้เรามันจะทำให้เกิดลายนะคะเนี่ย ย้อมสี อันนี้ก็ไม่ทำให้น้ำข้าวใช่ไหมไม่ใช่หลังจากที่เรามัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เรามัด อันนี้คือจะเอามาต้มนะคะ ต้มแล้วก็ใส่ อ่าผง อันนี้เข้าไปค่ะอันนี้เราจะทำสี สีเดี๋ยวนะ
มันเย็น
สีบานเย็นนะคะเราจะทำสีบานเย็นกัน อันนี้น้าเป็นคนมัดนะคะแพทยังมัดไม่เป็นค่ะแต่ว่ามัดแบบเอาแน่นๆเลยนะคะคนที่ย้อมผ้าก็น่าจะรู้เนาะ <laughs> ว่าแบบต้องมัดขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนนี่เราก็ใช้สีธรรมชาติเนาะเหมือนกันเนาะ
อืม
แต่ก่อนนี้เขาก็ทำสีธรรมชาตินะคะ สมัยนี้เขาก็ยังทำสีธรรมชาติค่ะแต่ว่า เราอ่ะต้องไปหาวัตถุดิบก่อนนะคะวัตถุดิบเรายังไม่มีแล้วเรายังไม่ได้เตรียม ว่าจะทำสีธรรมชาตินะคะวันหลังเดี๋ยวค่อยมาทำสีธรรมชาติค่ะ อันนี้เราก็เอาสีเคมีไปก่อนไอ้แค่สีเคมีเนาะ
โอเค
อันนี้ใส่สีแล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะตอนนี้คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูค่ะว่าจะเป็นยังไง
ก็เป็นอย่างนี้
นี่คือล้างน้ำสีไม่ตกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ต้องค่อยๆแกะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทำลายผ้าถุงนะคะลายผ้าถุงกะเหรี่ยงนะ คือแบบเผื่อว่าบางคนนี่คือแพทก็ ตอนแรกหมูไม่ได้ไปยอมมาชาไปนะโอ้ยที่จะเล่นอยู่เนี่ย
อยู่ฉันไม่แน่ใจ
ส่วนมากนี่กะเหรี่ยงเขาทำกันเองนะคะทำกันเองแล้วก็ขายเองเนาะ ถ้าไปซื้อจากในเมืองนี่อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้คุณน้านี่คือมัดตามลายนะลายที่เขาออกแบบเองนะคะ เออนี่ไง ทุกคนสิ เดี๋ยวถ้าอันนี้เสร็จเดี๋ยวแพทจะกลับมาซื้อแล้วก็ไปทอเป็นผ้าถุงนะจะบอกว่าสีชุมสีบางเย็นนี่คือผ้าถุงสวยมากเลยนะ ของแพทก็มีตัวหนึ่งนะ สีสวย เนี่ยมัดแบบคือแน่นมาก เดี๋ยวถ้ามีเวลานี่แพทจะไปหาสีแบบ ย้อมแบบเป็นสีธรรมชาตินะคะ ลองมาทำดูแล้วก็ทำเป็นเสื้อ นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเรากลับมาบนดอยหน้าก็จะแบบธรรมชาตินิดนึงนะทุกคน หน้าสมๆ หน้ามันๆนะ แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะคะ แพทจะลองเอาสีธรรมชาติที่แบบเราเก็บตาม หมายถึงว่าเปลือกไม้อะไรพวกนี้ค่ะ ลองมาทำเป็นสีธรรมชาติแล้วก็มาย้อมดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลายผ้าถุงนะคะ ลายผ้าถุงที่เหมือนที่คุณน้าใส่เงี้ยค่ะ อันนี้เขาทำเองนะคะ คุณน้าทำเองหมดเลยค่ะ แล้วก็เสื้อนะคะ ลายยกดอกแบบเนี้ยทำเองหมดเลยนะคะ อันนี้น้าเป็นคนทอนะเสื้อตัวนี้ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แพทก็ต้องขอขอบคุณ อ่าคุณน้ามากๆนะคะ ที่วันนี้นะคะมาสอนแพททำ อ่าลายผ้าถุงนะคะนี่เป็นลายหยดน้ำนะคะไม่เนาะ ลายอะไรนะ เออลายน้ำไหลนะคะ เป็นลายน้ำไหลนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายแบบ เอ่อลายนะคะ ที่น้าทำเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ แพทก็จะได้มาเรียนรู้ค่ะ จะได้คือแบบเราก็อยากอนุรักษ์แบบสิ่งเหล่านี้ไว้นะคะ เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มันสูญหายไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แพทก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็แวะดูนะคะ เดี๋ยวหมูกจะแยก แยกอีกเป็นอันเป็นอันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แต่อันนี้เราจองแล้วหนึ่งนะคะ เราจองไว้แล้วหนึ่งอันละห้าสิบบาทนะคะเจเชีย อันละห้าสิบบาทนะคะ คือน้าน่ะทำขายด้วยแล้วก็ทำทอเองด้วยนะคะ ก็คือเหมือนว่าถ้าสมมติว่าใครอยากได้เงี้ยก็สามารถมาซื้อได้อะไรแบบเนี้ยหมายถึงว่าแถวๆในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมาซื้อของคุณน้าไปค่ะ งั้นไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ควายที่บนดอยนี้นะคะ เรา ไม่ต้องแบบคือเลี้ยงเยอะค่ะ ถึงเวลาก็กลับบ้านเองนะคะ ถึงเวลาเราก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็ไปหาหญ้ากิน ถึงเวลาตอนเช้าก็มาบ้านเองค่ะ
ไม่เว้ย มึงแค่นี้ใส่ดิแกชู
มันก็ <laughs>
มึงแค่นี้ใส่ดิแกอันเดียวจะมาทำเลยนี่ มึงเนี่ย เฮ้ยมึงแค่ มึงแค่นี้ใส่
บลา คุซาบะเจ。